สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบเพาะกับบ่าวหมีส่วงค่ำๆพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆเอา
เอาดิเพิ่นนี่
<laughs> อยากทำคือมาใส่ให้ซีมอสนะไปเอา พัดนั่งกินข้าวจี้เสยพัดใส่ให้น้องทำไปเอาพื้น
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ชิมอน
เออแบ่งกันกินข้าวจี้นะ อากาศหนาวๆเย็นๆพี่น้องจ๋าค่ำมาเป็นแห้งกันหนาวทั้งหนาวทั้งลม อาบน้ำหรือว่าซีมอสก็ใส่
อาบอ่ะ
อาบเรียบร้อยทำได้อาบแล้ว ยัง น้องทำนะมาแต่หาขุดเขียดแล้วก็ยังบ่ทันได้ลงไปอาบน้ำ
มันกินน้ำเอื้อนนี่อ่ะ
อากาศหนาวๆพี่น้องจ๋าบ้านเฮาเขาว่าหนาวแล้วคือหนาวอีหลีน่ะมันทั้งหนาวทั้งลมพร้อม ตื่นเช้ามาก็คือต้องมาอันก่อไฟฝิง ยามมื้อแลงอาบน้ำแล้วต้องมาก่อไฟฝิงอีก แออสมัยข่อยยังน้อยอะทำ เวลาหนาวๆสิบ่ได้อาบน้ำได้ในไห
อ้าว
อันไปกระโดดอาบน้ำในซอในหนองสา กระโดดต้วมแล้วก็ขึ้นโลด ขึ้นมาแล้วก็จูดเฟือง
อ้าว
เออเตรียมกองเฟืองไว้กระโดดต้วมแล้วขึ้นมาแล้วก็จูดเฟืองพิงโลด มันหนาว
เราเห็ดถูดระวังเลย กระโดดตัวผลิตปูเสียก้น
แห่งคำแห่งหนาวคู่คู่แฝดนะอาบน้ำเรียบร้อยยังแต่เหลือน้องทำน้องเมย
เอา
ยิงไปแค่แค่แค่
ผิงไผ่จี้เขาจี้กินพี่น้องจ๋า ยังทำเขาจี้ท่าไข่บ่หรือว่าบ่ได้ทา เขาจี้ใส่ตะเกียทาเกลือพี่น้อง อากาศหนาวๆลมๆเย็นๆอย่างซี่ล่ะ ผิงไผ่ต้องมีแนวมก เนาะจักหน่อยก็สิเป็นในมะขามจังซี่มกในมะขามจี้ข้าวจี้
ในหมักแก้
แล้วก็มกมัน
ในหมักแก้เปลี่ยนมือแล้วครับสาวบอล
จี้กล้วยประมาณนั้นพี่น้องจ๋ากำลังเตรียมอาหารแลงกินข้าวมื้อนี้เพิ่นก็สิมีหลายเมนูอยู่พี่น้องสาวร้อยเพิ่นนั่น แกงเขียดทรายอ้อมเขียดทรายแล้วก็สิมี ต้มยำหัวปลาลาบซอยสดป่า <coughs> ป่ามาจากบ้านเจพลาอันเจพลาไปกับอำมาลากับบ่าวแป๊บ
แหนม แล้วออกมีตัวแหบ
ฟืนนั่นเอามาสมไผบ่ อันน้องทำไปแก่มาจากพุ่นแหละข้างหัวไม่หัว ระวังอิ่มก่อนเด้อข้ากินข้าแต่กินข้าวจี หนาวพี่น้องหนาวหนาว ไปอาบน้ำเด้อทำจักหน่อย ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมกินข้าว
มองอะไร
อื้อหือจี้ข้าวจี้ อ่าสมัยข้อยยังน้อยจี้ข้าวจี้ต้องทาน้ำมันหมูพร้อม เอาน้ำมันหมูนะหยอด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 ใช่
แล้วก็ทา
เออ
มัน
และเวลาจี้ข้าวมันสิมันแม่แซ่บ
ไม่ใช่มัน
กำลังเตรียมอาหารแลงพี่น้องจ๋า บรรยากาศบ้านเรา อันนี้มันอยู่กลางอ่าอยู่ติดทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะฉะนั้นเวลามันหนาวหรือว่ามันลมจังซี่น่ะ ลมก็สิแรงพอสมควร อื้อหือ
บุกไอ้มอน
ข้าวจี้เบิดสองไม้บักใหญ่
เลยบุกไอ้มอน
หนาวอยู่ทำมื้อนี้ หนาว
เข้าฮอดก่อน
เหาะเลยพิงไผอยู่เฮ้ย
แถม
ลองไปอาบน้ำมึงดู
มันแถมก่อน
แต่เก่าสิบ่เคยเห็นอันซิมอนใส่เสื้อแขนยาวมื้อนี้อาบน้ำแล้วเพราะว่า ใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อแขนยาว
เดี๋ยวมาเจาะลง
เอาคือบ่ให้อันพรไซกินน้ำแน่ซิมอน บ่ได้อิ่ม เราสลาด เราสิบ่กินข้าวจี้ก่อน เราสิถ่ากินอัน ต้มยำหัวป่า
ว่าคนก็บ่อยากอะไร ทำไมอยากเอามาให้กูเลย
เออ น้องถามว่าคำบ่อยากแล้วไม่ให้ค่อยกินแล้วว่ะ
มา มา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 
เดี๋ยวก็บ่มีสิพาไปเบิ่ง
ให้เขาบอกบุกมันดับ
สาวลอยทำอาหารพี่น้องจ๋า เอารถดูดไผมายามมื้อแลงนี่
เขาไปถาม
สาวลอยกับน้องเมยเพิ่นก็กินข้าวอาบน้ำแล้วเพิ่นก็สิเมื่อนอนอยู่บ้าน คุณแม่ก็บ่ได้ออกมานาหลายมื้อนะ
สบายดีพี่น้อง เกลืองัวพี่น้อง
อันนี้สิเป็นอาหารงัว
อาหารงัวพี่น้องใส่กากน้ำตาล
ใส่กากน้ำตาล ใส่อ่า
ใส่กกกล้วย
ลำกล้วยแล้วก็ผสมฮัมประมาณนั้นแหละ เป็ดไก่ก็ยังบ่จักหลับจักนอนแซวแซวอยู่ เป็ดอำมาลา
เฮ็ดมาลากู
สวัสดีน้องข้าวเม่ามาน้องทำพี่น้องจ๋า อ้าว สวัสดีไปสวยเลย สวัสดีสาวลอย
สบายดีจ้า
กำลังเตรียมอาหารพี่น้อง
สบายดีพี่น้อ
เมนูอันพิสดาร
ง หนึ่งป่าแกงเขียด
แกงเขียดน้อย เขียดทรายแซ่บเด้อเพิ่นอยากเพิ่นบ่ได้กินนั่น
ไม่ได้กินหลายปีแล้ว มาเพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นบ่ได้กินหลาย
หลายปี ไปอยู่ในเมืองแล้วก็บ่ได้กิน
อมซิโมกป่าพี่น้อง
อันนี้จะห่อหมกปลา ปลาแม่น้ำโขงปลาใหญ่
โอ้ยแห้งใช้น้ำก็จังหน่อย
หมกใส่ต้นหอมใส่ข้าวเบื่อ ห่อใส่ใบตองหมก
ใบตองพี่น้อง
จะห่อหมกพี่น้องจ๋าแต่สิบ่เฮ็ดหมกน้อยๆเด้ห่อหมกเดียวเลย
หนึ่งเสียหัวพี่น้อง
เออนึ่งใส่หวดคือเฮ็ดหมกใหญ่เนาะหมกใหญ่แล้วก็เป็นนึ่งใส่หวด มันสุกจังสามารถตักกินได้บ่ต้องอันมาห่อหมกเล็กหมกน้อย หมกเดียวจบ
คือปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อาหารบ้านเฮาพี่น้องจ๋า
ห่อหมก
หลายคู่หลายคนบอกว่า เงินเนี่ยเคยได้ใช้อยู่บ่ว่าซั่น ก็ใช้คือเก่าอันแนวที่เฮาบ่มีหาบ่ได้เฮาก็ซื้อเนาะ
ใส่พี่น้อง
คือน้ำปูน้ำปลาน้ำหมอกน้ำมันจังซี่เฮาก็ซื้อแต่ว่าของอยู่ของกินก็อันไหนที่เฮาหาบ่ได้หรือมันบ่มีเฮาก็ซื้อแต่บางอย่างที่เฮาหาได้เฮาก็
เธอได้กินก็ซื้อพี่น้อง
หากินเอง
เป็นหมูเป็นเนื้อยังก็ได้ซื้อพี่น้อง
กระปูกบเขียด
กบเขียดยังบ่ได้ซื้อเด้อ
คือเป็ดไก่จังซี่ก็บ่เคยซื้อดอกอยากยามใดก็ฆ่ากินเทื่อละโตสองโต
ผักหญ้ากับอยู่แถวสวนค่ะเก็บเอา
ผักหญ้าก็ปลูกกินเองนี่พี่น้องจ๋า
มักแข้งมักเพชร มีหมด
มีหมดซุอย่างนี่มัก
ท่านไปซื้อชวนชูแนวแห่งบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้
ครอบครัวใหญ่เฮ็ดกินอยู่เบิดมื้อ
อันนั้น ครอบครัวใหญ่ <laughs> จะกินอิหยัง
อย่าว่าตานี่เถาะหลายเถียงสามสี่เถียงมากินอยู่นี่ปีนี้เจ๊แลก็บ่ได้เมื่อนอนบ้านแต่เก่าก็สินางเกี่ยวข้าวแล้วนางสิมานอนบ้าน
ตามสีเทียงกินอยู่นี่
ปีนี้นางนอนนา
ปีนอนนาเนี่ยเนาะ
นางนอนนาเพราะว่านางมีสปอนเซอร์เลี้ยง คันเมื่อนอนบ้านผัดหมู่กินหยังก็บ่ได้กิน
เอิ้นได้เนาะ
ก็อยู่นำกันจังซี่ก็ม่วนพี่น้องจ๋า
เออมันไก่ ไก่มองเออ
เถียงเจแลเถียงยายลี แต่เมื่อแต่ยายรุ่นเมื่อนอนบ้านแต่ว่า ผัวเพิ่นน่ะออกมานอนยามมื้อแลงมานอนเผาไก่เผางัว จังซี่แหละอยู่ไร่เถียงไร่เถียงนาก็สบายอย่างหนึ่งเวลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็สบายเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
มันเดินกว้าง
เออเฮางัวเฮาก็ผูกตามไร่นานี่แหละตามทุ่งนาก็ผูกง่ายไปเรื่อย
อยู่นา
เอาขี้มันเนาะ ข้าวก็สิงาม ถ้าเมื่อบ้านพัดยากเป็ดไก่ก็หลายหมูหมากาไก่
หนึ่งบ่เบิดพี่น้องไว้กินมื้อหน้า
สังเกตบ่สิเบิดจังไดเนื้ออันอันนี้เนื้อข้างเดียว
จักโลประมาณสองโลป่าย
เนี่ย สามพอแล้ว
ก็สิแบ่งไว้กินมื้ออื่นที่เหลือก็สิต้มสิหมกสินึ่ง
ไว้กินพี่น้อง
สลอยกำลังสิแกงอ่อมเขียดพี่น้องจ๋าใส่ข้าวเบื่อลงไป กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิมานอนบ้านกับสาวเหมย
กับน้องหมู
น้องเหมยนั่นเอง ใส่ข้าวเบื่อลงไปอ่อมเขียดน้อย แซ่บแน่นอนเพิ่นว่า
แซ่บ
เพิ่นอ้อมใส่ผักซีลาวแล้วก็ผักกวางตุ้ง เก็บในสวน
แซ่บเด้อนัว
แข้ง
แล้วก็ใส่อัน
ผักด่างขม
มะเขือพวง ใส่ผักดังขมเพิ่นว่า
มาเคือๆเดียว
ใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่น้อง น้ำปลาร้าแซ่บนัว ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยพี่น้องจ๋า
ใส่เกลือเนาะ
น้ำปลาร้าเกลือแล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือ
ผงนัว
ผงมหัศจรรย์นั่นเอง แต่ว่าเฮาแกงอ้อมเขียดนี่บ่ใส่น้ำหลายพอดีแบบเข้ากับเนื้อกับตอน ใส่น้ำหลายมันก็สิบ่แซ่บเนาะ มกก็แซ่บเด้พี่น้องมกแซน
มันมัน
แซน หอมแดงไหม ใส่ต้นหอมแดง เขียดทรายยามนี้มันก็สิแซ่บสิมัน
ใส่อีปูด้วย
อืมแกงใส่อีปูพร้อมเนาะหลายคนหลายคนบอกแกงเฉพาะอีปูอ้อมอีปูก็แซ่บเพิ่นว่ากระปูยามนี่ก็มัน แกงเขียดน้อยใส่อีปู อือสุกแล้วพี่น้องจ้าอือ
ว้าว
ใส่ใบแมงลักลงไปหรือว่าผักอีตู่พี่น้อง
ตาม ผักนางตู่
หอม อ่อมเขียดน้อยใส่อีปูนาพี่น้องจ้าแซ่บๆกระปูยำนี่มัน ตักกระปูขึ้นมาดูลอย อืม สิอ่อมเท่ามันก็แซ่บ ปลาป่งได้
เสร็จแล้ว
ฟ้าหอมอีก
ว้าว
กิน
เสร็จ
อืม
ยั่วๆแล้ว
ข้างหม้อปลาต่อร้อย เอามาหนึ่งข้างแล้วก็หวด
อันน้ำมันหนึ่งเลย
หนึ่งป่าต่อ
มีน้ำอยู่พอบ่น้ำนะ พอละ สองสันผ่าหมอ
อืม เสร็จไปแล้วเมนูหนึ่งพี่น้องจ๋า
เป็นดาวจากเมืองเหนือหรืออีลาคำแพงแบบดีสัน
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องจ๋า อากาศหนาวๆ ตะเวนตกดินเรียบร้อยแล้ว ท้องฟ้าก็ดูแบบสีสดใสเลยพี่น้องจ๋า ระหว่างรอกินข้าว รอเมนูต่อไปก็
หนาวจะตายอยู่แล้ว สร้างกันเลย
สองเจเพิ่นพี่น้องจ้าฮัลโหลสวัสดีเจ
สบายดีพี่น้องหักอาบน้ำแล้วหนาว
อ้าว เอาตีอาบอาบแล้วตี
มาใกล้ๆบ่ได้ตีปากเพิ่น
มึงอะตีกูหมู่บ้านนี่นั่นมึงนอนละเมอมึงเอามือตีกู
แม่นบ่
แล้วซบเป๋อ
เขาว่าอยากทวงแต่เว้นพุ่นเอาเจเป็นอีหยัง
สวัสดีจ้า
มึงตีกูเมื่อคืนนี่
ฉัน ฉันฝันว่าโจรเข้าบ้าน
เอ อ
เจ
ฉันก็หินค่ะ
เสียงปากโลดดูดิปากโอ้
เจใครอยู่ถือกระปั้นมาคอยจงใส่เป็นตีนมันมาจาก
จะกว่าตีนบ่จากเออจะกว่าตี
ตีนมัน อันก็เห็นอันแต่เว้นคอยมาอยากทวงอยู่อันปากเอามา <laughs> เจพลาโปพี่น้อง
มาลาตี
สาเหตุว่า นอนน้ำกันแล้วก็
ฝันร้ายนะชู
ฝันล่าแล้วก็ตี
ฉันก็สู่กับโจรแล้วค่ะฉันก็หินฉันก็คักเลยค่ะ
โหดโพ ใครแล้วจมูกมาแตกดังแตกไปตาแล้วมีเงินไปเสริมใหม่
อุตส่าห์ทำมาตั้งหลายหมื่นบ่
แม่นจะผมมีเงินเปียก
พี่นางเอ้ยสิเว้าก็สิเว้าเรื่องมื้อนี้เจ้าค่ะไปงมอีปู่บ้านนางค่ะ
ได้หลายเนาะ
เข้าบ้านนางก็บ่ได้เขาได้แต่เงินนางแป๊บนึงก็ออกมา
เอาเป็นอย่างเจ
นางมาอยู่บ้านอำมาลาสองมื้อเพราะ
ล็อกดาวน์แล้ว
เขาบอก
บ้านบ่อยเข้าบ้านค่ะ
อ่า
นางก็บ่สิบ่ได้เมื่ออีกเลยค่ะ
เขาให้เข่าอยู่เพิ่นว่าคันไก่คันสิกัดเฝ้าเข่าแล้วเฝ้าส่งหมู่เมื่อเด้อเขาสิปิดบ้านเพิ่นว่า
สิบสี่มื้อ
แม่นบ่ช่วงนี้ก็เข้าใจอัน
เพิ่น เออ
เขาเจ้าที่กฎระเบียบออกมาคือ
บ้าน เพิ่นว่าอันเฝ้าพาหมู่เมื่อเด้อเขาสิปิดบ้านแล้วบอกว่าโอ๊ยกษัตริย์กลับมาอยู่พี่แหละคนติดสองคนสามคนสักกะสิมาอยู่เบิ่งสถานการณ์ก่อนว่าสิอีกสามมื้อผลตรวจที่พวกที่ไอ้นั่นเด้พวกใกล้ชิดก็ต้องไปตรวจนะ
อ๋อพวกกลุ่มเสี่ยง อืม
ถ้าเบิ่งผลตรวจก่อนเพราะว่า
พี่น้อง อันซุมื้อนี้เรื่องของเรื่องก็คือโควิดเริ่มกลับมาระบาดอีกรอบแล้วบ้านเจสีโดนกักกักอันหมู่บ้านไว้เรียบร้อย
พี่สะใภ้นะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง พอลากับสองบาพลากับสองคน
เออ
แต่ไอ้พวกที่กลุ่มเสี่ยงน่ะลายอยู่เขาไปตรวจมัน
และ แต่ยัง
พี่สะใภ้เจ้าของกับกลุ่มเสี่ยงก็เลยบอกจะเข้าไปเฮือน
เออเพราะว่าเจพลาเพิ่นก็มาอยู่นี่หลายมื้อแล้วพี่น้องพอกลับไปแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าก็
นี่ สงสัยสิได้อยู่เป็นอาทิตย์เพื่อเราไอ้บัดนี้
บ่อยากให้เมือคันอยากอยู่พุ่นก็คือให้อยู่พุ่นอยู่พี่ก็คือให้อยู่พี่นะเนาะเพราะว่าก็เข้าใจเพิ่นก็บ่อยากให้ไปให้มาบ่อยากให้อยู่ทั้งพี่เป็นกลุ่มเสี่ยง
มันกลุ่มเสี่ยงค่ะคนลาละคนติดโควิดน่ะไปงานดองอันนั้นคือกัน
อืม
ไปคอเมียนะงานคอเมีย
อืม มันหลายคนเบิดหมู่บ้านเนาะ
ไปงานแต่ง แล้วทีนี้มันเลยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเบิดเพิ่นเลยก็อันอยู่ในช่วงอ่า
ก็เลยมาอยู่พี่ก่อนพี่น้องถ้าเบิ่งผลตรวจมันออกก่อนมันแบบให้มันเย็นๆก่อนสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ตรวจสอบ อืม
ให้มันบ่มีแพร่ติดเพิ่มให้แบบคันมีแค่สองคนนะกับคือว่าปลอดภัยอะนะผลตรวจ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็สิเห็นแต่พวกนางสองคนพี่น้องพวกเจสีก็สิ
หนาว
มิดซีรี
ก็ลองก้องแกงอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
บ้านเพิ่นถูกปิดแล้วเพิ่นก็ไปไสบ่ได้คือกันเนาะ
นางก็มาหานางเฒ่าดิเอาก็มาหาเอา
บ้านเจสีเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมีคนติด
เออ เฮ้ย ต่างคนต่างอยู่ในกลุ่มเสี่ยงบัดนี้เขาก็สิหาว่าผิดกันอีกเออนางสีกับคู่กับนางเฒ่าแล้วฉันก็คู่กับเธอบัดนี้
เออ ก็จะว่าผิดกันไป
<laughs> ก็ดีคือกัน
ฮ่าฮ่า จะไปเจอคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งอยู่ฉันก็เลยบอกว่าโอ้มันช่วงนี้บ้านเขาปิดบ้านก็เลยไปหากันบ่ได้
เออ
ข้าวกับเธอผิดกันเลย
แยกแยกกลุ่ม
พี่น้องหักกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยไม่ได้ผิดกันดอก
มันก็ดีคือกันที่มีคนดราม่าเขาก็แสดงว่าเขาเฮ็ดตีโบแตก
ตีบเต เขาจะติดตามเฮาหันเด้เขาว่าสงสัยเบิ่งเขาต้องรอติดตามตอนต่อไปพวกนี้เขาสิเป็นจังไดต่อบ่แม่นเขาผิดกันบ่
เวลาเห็นกันก็แสดงว่ามีเวลา
สิว่าได้ผัวกัน
มีเวลามาหากัน เวลาบ่เห็นกันแสดงว่าก็อยู่ในช่วงอ่าต่างคนต่างอยู่พี่น้อง
แม่น
เนาะเป็นเรื่องปกติ
โอ้ ยหนาวพี่น้องว่าสิต้มน้ำอาบก็คือจังใดบุนี่
บ่
นางบอกว่า
ค่อยอาบผัดบ่บ่เย็นไดครับ
บ่หนาวบ่
น้ำบาดาลถ้าเปิดไว้ใหม่มันบ่เย็นเลยพี่น้อง
<coughs> แต่พออาบอีหลีก็บ่ได้หนาวแต่อยู่ข้างนอกก็สิหนาวอยู่
แม่น
ข้อยบอกว่าเจ๊คันว่าหนาวอีหลีคือบ่แนะนำอันให้อันซื้ออันเครื่องอันทำน้ำอุ่นเพิ่นว่ามันแพงเพิ่นว่า
พันกว่าบาทแต่เขาต้องให้สร้างติดตั้งให้ดีได้
สี่ห้าพัน เดี๋ยวมันมันสอดเนาะ
คันติดตั้งบ่เป็นอันตรายได้
สี่ห้าพันพุ่น
บ่แม่นบ่ฮอดดอกเนาะ
บ่ฮอด
อืม
ราคา สองพัน ก็มีแต่ว่าให้สร้างเขามาติดตั้งให้ได้ครับติดตั้งเองอันตรายใดมันต้องมีสายล่อดินมีอย่างไหนคืออาบน้ำอุ่นนั่นคันสั้นมันไฟมันสิดูดเตะ
มันมีราคาแบบ
โอ้ยเฮ็ดอ่างอาบน้ำแล้วก่อน
อ้าว <laughs>
มันต้องมีอ่างอาบน้ำมันต้องมีอ่างน้ำคุณน้องแกสีใส่ได้สิไปเปิดน้ำสีใส่มันก็ตายแต่ว่า
บ่แม่นอ่างอาบน้ำเขาเอิ้นว่าอันแท็งน้ำอือเออ
ถังน้ำแท่งน้ำที่ห้ามึง
ในห้องน้ำก็เฮ็ดอ่างอาบน้ำ
ป้าน่าสิเห็นอ่างกุชชี่นะคะ
อ่า <laughs>
ป้าเดี๋ยวเราจะไปนอนอ่าง
โพดโพ
จะดอกไม้กันดีมากๆเว้ย
อ่าง อ่างกุดซี่สิมีเวลาแช่อยู่บ่ฮึ
เออจากมือเขาบอกถือกันเขาไปซื้ออ่างมาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดรออ้ายมาพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่รออ้ายมาซะก่อนจังสิเฮ็ดเจ้าค่ะ
เฮ็ดแท็งน้ำคือ
แทงหน้า
แม่น
มันสะดวกสบาย
ในบ้านเราก็มีก๊อกน้ำ
สี่พันห้าหนึ่งไปถามมาแล้วปักใหญ่หนึ่งค่ะ
จากลิตรจากลิตร
สองพัน
สอง
สี่พัน
สองพันถึงสามพันลิตร
บ่อันก๊อกเฮามันก็สมควรใช้อันแท็งน้ำอยู่ดอกเพราะบ้านเราก็
แม่น
ใช้ก๊อกน้ำมีซิงค์ล้างจาน
แม่นยามไผดับมันก็ใช้น้ำบ่ได้ค่ะ
เขาใส่ตลอดเวลานะสมควรมีเพราะเขาใส่น้ำตลอดเวลาว่า
อันนี้เวลาสิเปิดแต่ละเทื่อก็คือเปิดปั๊มน้ำ
มันเฮ็ดให้ปั๊มเสียไว้เนาะมันเฮ็ดให้เครื่องปั๊มน้ำเสียไว้มันแพ้เด้เขามีแท่งน้ำมันก็สะดวกสบายหลายอย่างก็
เนาะ
เออหนาว
ดี
อันสรุปแล้วนอนห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกัน
คือบ่นอนคนละห้องโลดห้องก็ว่าง
จักหน่อยก็จะได้นอนคนละห้องเลยน่าจะเอาผู้นางว่าเออ
โอ้ยคุยกับผู้บ่าวก็ฮู้เบิดซุอย่าง
กะหู้แล้วก็นอนฟังอยู่ข้างหูเย็ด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 อยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยสิอิจฉานางคุยกับผู้บ่าวแล้วก็สิโอ้ยโอ้ยอยากโอ้ยสิตีโทรศัพท์ตก <laughs> ว่านัวความม่วนพี่น้องแต่ก็อาจสิมีก็ได้
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงไปไสบ่ได้พี่น้องอยู่แต่แถวทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่เถียงไร่เถียงนานั่นแหละไปหันไปนี่ก็ซุมื้อก็
ก็อยู่นำกันสองสามก็แกล้งแบบน้องเอ้ย
เสี่ยง เนาะ ก็ซุมื้อนี้แฮ่งสายพันธุ์ใหม่มาแฮ่งก็หนักกว่าสายพันธุ์เก่าๆเพิ่นว่า
แม่น
เป็นตาย
เนาะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและอยู่บ่องซุมซนหรืออยู่แถวกรุงเทพเนาะซุมื้อนี้ก็โควิดนี่ก็บ่ฮู้ว่ามันรอบสามรอบสี่หรือรอบห้าก็บ่รู้
มาเรื่อย
มันก็มีสายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆเนาะก็ระมัดระวังเอาเอง การที่เราอยู่แบบเอ่อส่วนตัวก็
นั่นแหละเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะโดย
ดีแล้ว
บ่ว่าอยู่ภาคใดๆก็ดูแลสุขภาพเด้อเจ้าค่ะ
แอน
ส่วนนางก็ยังดีก็อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ห่างไกลชุมชนแม่นไปใช้มาใส่ก็ดูแลเจ้าตัวเองอยู่พี่น้องยันตายก่อนเงิน
มันบ่ค่อยแออัดเนาะ
YouTube เขาเจ้าค่ะ
อ่า
ลอง
<laughs> เข้าแล้วจ้า
มันข่าวชิ้นไหนหนึ่งเลยนะ
อ่ามันตัดแล้วเดือนนี้มันก็ตัดไปแล้ว
ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
เออมาเบิ่งให้ฉันแน่มันคือได้หน่อยแท้
เนาะ มาวันนี้บ่มีก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าไปแล้วสวัสด
นางบ้านได้โอนบ่ โดยสวัสดีพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ี ฝากช่องอำมาลาช่องเจพลลายด้วยพี่น้อง
มึงมาเบิ่งให้กูแน่มันเป็นอะไรนี่นะ